เฮ้ย เบื่อเว้ย แม่งเอ้ยหาแม่ง
ได้เป็นนางเอกช่องสามต้องทำตัวยังไงคะ
ขณะนี้คุณอยู่กับช่องบันเทิงติดดาว ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
เกิดอะไรขึ้น เก๋ไก่ลบคลิปและคอมเมนต์แน็กชาลีทำเอาแฟนคลับว้าวุ่นทั้งโซเชียล เป็นคู่รักคู่ใหม่ของวงการบันเทิงนะคะ ที่แฟนคลับเนี่ยเอ็นดูสุดๆสำหรับหนุ่มหล่อแต่แปลกแน็กชาลีนะคะ กับนางเอกสาวสวยเก๋ไก๋สไลเดอร์ ซึ่งตั้งแต่เปิดตัวนะคะ คลิปฮาๆน่ารักน่ารักเนี่ยก็เริ่มทยอยปล่อยออกมาให้แฟนคลับได้ดูกันนะคะ และเมื่อไม่นานมานี้นะคะแน็กชาลีได้เปิดใจเส้นทางรักกับยูทูบเบอร์ชื่อดังเก๋ไก๋สไลเดอร์ผ่านรายการคุยแซบโชว์นะคะว่าช่วงที่ห่างกันเพราะว่าเหตุผลบางอย่าง แต่ก็กลับมาสานสัมพันธ์ใหม่ ที่สำคัญยังฝ่ามรสุมดราม่ากันมาได้ ถ้าถามว่ากับเก๋ไก่เริ่มต้นได้ยังไง มานานมากหลายอย่างทำให้ชีวิตเราอยู่ด้วยกันไม่ได้ ผมเกรงใจกลุ่มแฟนคลับเขาเลยทำให้มีช่วงที่ถอยออกมา พอเวลามันผ่านไปเรายังไม่ได้มีใครก็มีอยู่คนเดียวกลับมาเมื่อไหร่ก็อยู่ตรงนี้ตลอด แสดงว่าทุกวันนี้โอเคทุกอย่างแล้ว โอเคครับ ถ้าเต็ม 100 ผมให้เป็น 1,000 เลยครับ แล้วตอนที่ห่างกันไปอะไรทำให้วนกลับมาได้ ผมต้องบอกก่อนนะ ใครจะเชื่อไม่เชื่อ หรือว่าจะไปถามใครก็ได้ ผมเป็นผู้ชายที่ถ้าคุยกับใคร ต่อให้วันหนึ่งเขาจะไปไหนไปกับใคร แยกย้ายกัน แต่สิ่งหนึ่งที่ผมทำเป็น ผมจะใช้เวลานานมากในการที่จะตัดขาดจากผู้หญิงคนหนึ่งได้ ต้องมองว่าเขาเนี่ยไปชัวร์แล้วนะ ถ้าสังเกตดีๆ ผมไปทุกที่จะบอกตลอดว่าผมจะรออยู่แค่คนเดียว แล้วทุกคนไม่จำเป็นไม่ต้องทักเข้ามาหาผม ตั้งแต่วันที่ผมเปิดตัว IG ผมไม่ทักไม่ตอบ ผมจะจริงจังเรื่องพวกนี้มาก จะให้เกียรติมากๆ ตอนที่ห่างกันใจมันก็หวิวอยู่สำหรับผมมันไม่ได้หวิวอย่างเดียวนะ มันเรียกว่าทรมานมาก เป็นคนนอนหลับยากอยู่แล้วด้วย ทุกคืนคือเราก็จะรอทำโน่นทำนี่ของเรา รอให้มันผ่านเวลาไป ความรักผมจะไม่มาบอกว่าเลิกกัน 100% จะบอกว่าความรักเนี่ยมันไม่มีใครเดาได้ สุดท้ายมันก็เป็นเรื่องของคนสองคน คนจะเลิกคุย สุดท้ายมันมีสิทธิ์ที่จะกลับมา นอกจากนั้นจะมีภาพอะไรที่ชัดเจน แยกย้ายกันโตขึ้นอีกแบบนึง ทำไมต้องเป็นเก๋ไก๋เขาน่ารักยังไง เหมือนที่ทุกคนเห็นเริ่มมองหน้าเขาก่อนหน้าตาน่ารักนะ แล้วพอได้รู้จักทักทายได้คุย ก็เป็นนิสัยที่น่ารักเข้ามาด้วย เริ่มจากหน้าตานี่แหละ น่ารักเหมือนที่ทุกคนเห็น ทุกคนก็ชอบเหมือนกัน แสดงว่าเรามีความสุขกับผู้หญิงคนนี้ในโลกของเรา ใช่ครับ อยู่ในโอวาทแฟน ผมเนี่ยอยู่นะครับ เป็นคนที่รักมาก แต่ถ้าความคิดบางเรื่องผิด ผมจะไม่เข้าข้างนะครับ ตัวผมเนี่ยจะอยู่ข้างๆ จนบางทีเขาก็ลืมนะ คนที่อยู่ข้างๆคือเรา แต่แค่เราเนี่ยไม่ได้สนับสนุนว่าการพิมพ์แบบนี้ถูก การพิมพ์แบบนี้เป็นการสอนที่ผิดนะ เราจะเป็นคนเตือนอะไรตรงๆ จะไม่เข้าข้างในทุกเรื่อง ซึ่งจากการให้สัมภาษณ์ของแน็กชาลีนะคะก็ทำเอาแฟนคลับตัวลอยเขินแทนเก๋ไก๋สไลเดอร์กันไปเลยค่ะ แต่ทว่านะคะล่าสุดก็ทำเอาแฟนคลับนะคะงงเป็นไก่ตาแตกค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อเก๋ไก๋นะคะลบคลิปแล้วก็คอมเมนต์แน็กชาลีทำเอาแฟนคลับนะคะวาวุ่นทั้งในโซเชียลหลังแน็กชาลีนะคะมีการโพสต์คลิปลง TikTok ส่วนตัว ถึงความทุกข์อกทุกข์ใจของตัวเองนะคะที่ไม่รู้ว่าจะลดความหล่อของตัวเองอย่างไรดี เพราะว่ามองมุมไหนก็หล่อไม่ว่าจะมุมตรงมุมข้างเรียกว่าดูดีไปหมดทุกอนูพร้อมแคปชั่นที่ว่าเช้าอันสดใสขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขจากใจถึงผมจะทุกข์ใจมากก็ตามเฮ้อ
เบื่อเว้ย แม่งเอ้ยหาแม่งทุกมุมหาแม่งทุกวันหาแม่งทุกมุม มันจะมีสักมุมไหมเนี่ยที่แบบหน้าตาเรามันจะไม่หล่อ ขอโทษนะครับผม มีสถานที่ลดความหล่อให้ผมหน่อยไหมครับอ๋อหล่อแล้วมันบาดใจ นี่ขนาดไม่ได้เก๊กมาขนาดนิดเดียวเนี่ย มุมไหนแม่งก็โคตรเท่ ขอโทษนะครับที่เกิดมาหล่อนะครับผม แป๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ความในใจไม่มีใครได้ยิน เซ็งว่ะแม่งเกิดมาหล่อเดือนหน้าแม่งหล่อกว่านี้อีกนะเดือนหน้าแม่งหล่อกว่านี้เยอะ เดี๋ยวดูว่าเดือนหน้าแม่งหล่อกว่านี้เยอะเลยเซ็งว่ะ ขอโทษนะครับฝันดีนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ ได้อยู่ได้อยู่
จากคลิปนี้เองนะคะทางด้านแฟนสาวเก๋ไก๋สไลเดอร์นะคะก็เข้ามาคอมเมนต์แปลกๆเหมือนประชดว่าพี่แน็กเป็นคนเก่งมีความรู้ความสามารถทัศนคติดีไปงานไหนๆก็มีสติในการตอบคำถามมากๆขอให้พี่โชคดีอย่างที่อวยพรให้เก๋แล้วก็ขอให้พี่เนี่ยมีความสุขมากๆค่ะ พร้อมกับอีโมจิธนูปักค่ะทางด้านแน็กชาลีนะคะก็พิมพ์ตอบกลับว่าพิมพ์แปลกจังใครบอกให้พิมพ์กลับมาเปิดคลิปจัสตินหรอครับปิดแล้วไม่ต้องเปิดอีกก็ได้นะส่วนผมก็ตอบตามสิ่งที่ผมคิดจริงๆแค่นั้นเองขอบคุณครับ ซึ่งจากคอมเมนต์ตอบโต้ของทั้งคู่นะคะก็ทำเอาแฟนคลับเนี่ยงงเป็นไก่ตาแตกว่าเกิดอะไรขึ้นจึงตามเขาไปดูที่ TikTok ของเก๋ไก่นะคะพบว่าเก๋ไก่นั้นเนี่ยได้ลบคลิปของแน็กชาลีและก็คอมเมนต์ของแน็กชาลีออกเกือบหมดเลยค่ะก่อนที่เก๋ไก่นะคะจะออกมาโพสต์คลิปใน TikTok เพื่อโปรโมทลิปสติกแบรนด์ดังนะคะพร้อมแคปชั่นที่ว่า ต้องทำตัวยังไงหรอคะ
ได้เป็นนางเอกช่องสามต้องทำตัวยังไงคะ อืม
หลังจากคลิปนี้เผยแพร่ออกไปนะคะก็มีแฟนคลับเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ต่างๆนานานะคะอาทิเช่นคุณเก๋ไก่จะทำอะไรก็ควรคิดให้ดีๆนะคะแน็กชาลีเนี่ยเขาชัดเจนกับคุณอย่าทำแบบนี้บ่อยๆคลิปแน็กหายหมดเลยอะไรครับเนี่ย น้องเก๋ลบทั้งคลิปทั้งคอมเมนต์ถ้าเลิกกันสงสารแน็กชาลีเนาะเมื่อวานยอมรับว่าแน็กให้สัมภาษณ์ค่อนข้างดีมากวันนี้คลิปเก๋เป็นนางเอกต้องทำตัวยังไง ถ้าเดาคือห้ามแฟนต้องทำแบบนี้ตอนนี้เลยหรือละครยังไม่ออนเลยแบบนี้ใจหายจังแถมซ่อนคลิปที่ถ่ายกับแน็กด้วยบางทีก็สงสารแน็กชาลีนะนี่ก็โดนลบรอบที่2คลิปคอมเมนต์ก็ลบแน็กเคยพูดในรายการว่าน้องเก๋ทำแบบนี้หลายครั้งแล้วแต่เขาเข้าใจนะผู้หญิงงอนก็เป็นปกติเขาก็รักของเขาแต่เราเนี่ยห่วงเก๋มากกว่าอยากให้เขาโตขึ้นบล็อกบล็อกปลดปลดนี้มันไม่ดี เก๋เข้ามาโพสต์คืนเพื่อให้แน็กเนี่ยรู้ว่าคำอวยพรเหมือนจะลาจากกันความรู้สึกมันเป็นยังไง เหมือนที่แน็กเนี่ยอวยพรให้เก๋ไก๋รู้สึกแย่หรือว่าเหมือนพยายามผลักไสกัน ตลกคนก็คิดเองเออเอง แล้วแปลว่าผู้หญิงว่าลังเลเข้าวงการแล้วเปลี่ยนไป ตลกอ่ะอินเกิน ดราม่าแทนเขาทำไมชีวิตเขาให้เขาคิดเองค่ะ อีกคนน่ะทุ่มเท อีกคนน่ะทุ่มทิ้ง วงการมายามันน่ากลัวจริงๆ งอนแน่นอน ฝ่ายหญิงอาจจะคิดว่ามันเป็นการผลักไสทั้งๆที่เขาเนี่ยก็รัก แน็กอาจจะเผลอไป ทำไมต้องประชด เด็กมาก งอนบ่อยๆก็ไม่โอเคนะเก๋ เม้นประชดนะ เราดูออก ต้องตอบคำถามรายการ เลยงอน แค่ทะเลาะก็ลบคลิปเลย บางทีความคิดเก๋ดูเด็กไปนะ หรือต้องการเลิกจริงๆ งานนี้นะคะก็ไม่รู้ว่าทั้งคู่นะคะ งอนกันเรื่องอะไรนะคะ แต่ที่แน่ๆแฟนคลับเนี่ยก็ควรใจเย็นๆนะคะ อย่าเพิ่งไปคิดแทนเขา เพราะว่าความรักนะคะ เป็นเรื่องของคนสองคน ยังไงเนี่ยก็คงต้องรอให้ทั้งสองคนนะคะ ออกมาพูดแล้วล่ะค่ะว่าจะอะไรยังไง เราเนี่ยก็คงต้องติดตามกันต่อไปค่ะ
ฝากกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ